สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ID 0864588835 ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร 0814334339 นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมพบกับช่องTURUNMUTHUนะครับผมวันนี้นะครับมีเรื่องของ Alphard ใหม่มากระซิบบอกทุกคนนะครับ แน่นอนโมเดลใหม่นี้เข้ามาแน่ๆแต่ก่อนไปรับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ TOYOTA Alphard ใหม่นะครับผมที่จะนำเข้ามานะครับขายในประเทศไทยทั้ง Toyota Thailand เองแล้วก็ Grey Market เองนะครับผมมีความยาวอยู่ที่นะครับโฉมใหม่ 4,940 มิลลิเมตรนะครับความกว้างของรถเนี่ย 1,850 มิลลิเมตรและความสูง 1,880 มิลลิเมตรฐานล้อในยาว 3,000 กับอีก 10 มิลลิเมตรนะครับเท่ากับว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันสั้นลงจากเดิมมา 5 มิลแต่ถ้าไม่เห็นผลนะ 5 มิลใช่ไหมแต่ความกว้างเท่าเดิมนะแล้วก็ตัวรถเตี้ยลง 15 มิลลิเมตรแทบไม่เห็นผลจริงๆแล้วก็ระยะฐานล้อยาวแค่ 10 มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับด้านเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่คาดว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.5 ลิตรนะครับ D4S ให้กำลังที่ 200 แรงม้าและแรงบิด 250 นิวตันนะครับจับคู่กับเกียร์ CVT นะครับ 10 จังหวะนะฮะส่วนเบนซิน 4 สูบ 2.5 ลิตรนะครับเครื่องไฮบริด พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 211 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT เหมือนกันเท่ากับมีทั้งเบนซินและก็ไฮบริดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนกำหนดการเปิดตัวในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวต้องรอจากข่าวกันอีกทีนะครับว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่แต่คาดว่าในญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเปิดตัวเดือนมิถุนายนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปหลุดนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ที่มีการหลุดมานะครับเป็นรูป render แล้วกันนะครับผมที่เขาคาดว่าเป็น มโนกันขึ้นมานะฮะก็ลองดูว่าใกล้เคียงของจริงไหมนะครับทุกคน ทีนี้ว่าตัวใหม่เนี่ยผมอยากจะบอกว่า มันใช้พื้นฐาน TNGA แล้วแน่นอนนะฮะแต่ว่า ใช้พื้นฐานเดียวกับ Lexus ด้วยแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยอันเดียวกันแต่กรอบนอกหรือว่า ตัวถัง body เนี่ยใช้ด้วยกันไม่ได้เลยนะครับการออกแบบอันใหม่เขาต้องการฉีกให้มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ และคาดว่าทั้ง Alphard และก็ Vellfire นะครับค่าตัวน่าจะเริ่มต้นที่3ล้าน9นะครับและถลายไปถึง4ล้านกว่าแน่นอนนะครับราคาของ TMT Thailand นะฮะส่วน Grey Market น่าจะถูกลงมาหน่อยนะครับอันนี้มาดูนะครับอันนี้เป็น spy shot นะครับที่เขาจับกันได้ว่าเป็นรถที่แอบวิ่งนะครับทดสอบนะครับในต่างประเทศนะครับก็รูปทรงก็ออกแนวทรงกล่องและก็ทรงเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเส้นสายที่แท้จริงแล้วกับรูปที่หลุดออกมาใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันสวยกับรถทดสอบรถ spy shot แน่นอนครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายด้านหน้าหรือด้านข้างตัวจริงมนครับ ออกทรงมนนะครับนี้ดูเส้นสายตัวนี้ดูเหลี่ยมนะครับเพราะมันถูกแปะพรางด้วยสติกเกอร์นะครับทุกคน ส่วนล้ออัลลอยก็เป็นล้อเหมือนในภาพเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี้เรามาดูรูปจริงกันดีกว่า นี่ผมให้ดูนี่คือไฟหน้าตัวโฉมใหม่นะครับที่หลุดออกมานะครับเป็นไฟหน้าที่มี LED ถึง 3 ดวงนะครับแล้วก็พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับมาพร้อมเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของกระจังหน้านะครับเป็นทรงเหมือนคล้ายๆคางหมูนะครับและก็เล่นลาย โครเมียมใหญ่ๆขึ้นมานะครับคล้ายกับรุ่นเดิมอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ส่วน Vellfire ก็จะออกแบบอีกแบบหนึ่งนะ ในส่วนของกระจกมองด้านข้างนะครับยังทำคล้ายทรงเดิมนะครับมาพร้อมกับกล้อง360องศาและไฟส่องพื้นเมื่อเวลาเปิดประตูและแน่นอนยังขาดไม่ได้กับ blind spot มีแน่นอนนะครับ ในส่วนไฟตัดหมอกหน้ามันจำเป็นมากเลยครับที่มันต้องมีมันต้องเป็น LED แน่นอนพร้อมกับขอบโครเมียมนะครับและครีบดักลมมีมาให้นะฮะส่วนชายกันชนก็จะทำเป็นเหมือนกับสปอยเลอร์เล็กๆยกขึ้นมานะครับ ส่วนล้ออลลอยแน่นอนครับมันมากับล้อขอบ 19 แน่ๆรัดด้วยยางหน้ายางนะครับ 225/55 R19 นะครับ ซี่ล้อก็จะเยอะมากนะครับแต่เจ้าของรถระดับนี้ไม่ล้างรถเองอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟด้านหลังนะครับก็จะมาคล้ายกับทรงเก่าแต่ดูมนแล้วก็มีเรียกว่ามีมิติมากขึ้นนะครับในส่วนของไฟถอยอยู่ด้านล่างและไฟเบรกและ LED เป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential ด้วยนะครับ ส่วนกรอบป้ายทะเบียนด้านหลังนะครับ ติดสัญลักษณ์ของ Alphard นะครับขึ้นมาเต็มๆนะครับพร้อมกับกรอบป้ายทะเบียนสีดำนะครับทำให้มันดูมีมิติแล้วก็สวยหรูขึ้นอันนี้บอกตรงๆนะครับทุกคนภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับมันเนื่องจากเป็นภาพที่ภาพหลุดนะครับ ส่วนไฟท้ายสองข้างรวมกันโดยรวมแล้วสวยนะแล้วก็เส้นสายของ Light Guiding นี่เป็นลวดลายใหม่ทีเดียวนะฮะอย่างที่ได้ให้ดูไปก่อนหน้านี้ในรูปด้านหน้านะครับ ส่วนกันชนหลังนะครับตัวเก่าจะออกแนวเหลี่ยมนะครับตัวใหม่ออกจากแนวโค้งมนนะครับพร้อมกับมีสปอยเลอร์หลังนิดๆออกมานะครับยังมาพร้อมกับไฟทับทิมด้านหลังด้วย ส่วนในตัวของ Vellfire นะครับกระจังหน้าจะเป็นแนวคาดนะครับ 4-5 ชั้นนะครับพร้อมกับไฟหน้าที่ออกแบบใหม่นะครับกันชนหน้าก็เล่นขอบโครเมียมนะครับเส้นใหญ่มากนะฮะส่วนด้านหลังนะครับไฟท้ายก็ออกแบบใหม่ให้มันดูแตกต่างจาก Alphard นะครับพร้อมสัญลักษณ์ด้านหลัง Vellfire สีดำเหมือนกันนะครับกรอบป้ายทะเบียน ในส่วนของชายกันชนด้านหลังก็ออกแบบใหม่ไม่ให้ตรงกับ Alphard นะครับให้มาดูแตกต่างในเรื่องของความเป็นสปอร์ตนะครับผม ก็เป็นออกแนวทรงเหลี่ยมพร้อมไฟทับทิมด้านหลังและเล่นลายด้วยโครเมียมครับ ทีนี้เรามาดูว่าแฟนคลับรถตู้ตัวยงนะครับว่าตลาดรถตู้จีนจะมาสามารถตีตลาดรถตู้ไทยได้หรือไม่นะครับ ก็ลองมาดูว่า Alphard ยังเป็นผู้นำตลาดเหมือนเดิมหรือไม่นะครับทุกคนในเรื่องของ รูปทรงโดยรวมก็จะออกโฉมนี้จะเป็นแนวเรียกว่าเหลี่ยมโค้งมนแล้วกันนะครับทุกคนภาพรวมเต็มๆคันนะคะก็จะเป็นรูปแบบนี้นะฮะโดยรวมทุกคนคิดว่าสวยไหมครับสวยไม่สวยคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับที่แน่ๆคู่แข่งมันจะมาก็คือ Denza 9นะครับ Denza D9 นะครับก็ดูว่ายอดขายจะไปตกที่ใครนะครับแต่ผมว่าโดยรวม Alphard ก็ยังน่าเป็นผู้นำตลาดเหมือนเดิมแหละนะครับในส่วนของ Vellfire ตัวนี้ครับภาพอาจจะไม่ชัดนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้รอรถเปิดตัวจริงๆจะนำมาเสนอให้ดูกันใหม่อีกทีนึง อันนี้ความอยากรู้ของทุกคนก็อยากรู้ก็ดูภาพ spy shot กันไปก่อนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเต็มๆก็จะเป็นทรงอย่างนี้ครับ ทุกคนคิดว่าสวยกว่าโฉมเก่าหรือว่าโฉมเก่าสวยกว่าโฉมใหม่คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับส่วนที่เศรษฐีเมืองไทยที่คนมีตังนะครับรอซื้อกันก็รอได้ครับไม่นานครับมิถุนาเปิดตัวในญี่ปุ่นส่วนเมืองไทยไม่นานครับ grey market เร็วอยู่แล้วครับเดี๋ยวนำเข้ามาก่อน TMT Thailand แน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงได้ซื้อกันแน่นะครับโฉมนี้เอาละครับทุกคนก็ ท้ายคลิปแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTURUNMUTHUด้วยนะครับฝากสู่ 10,000 Subscribe ด้วยกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามและรับชมนะครับและที่กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมีเรื่องราวข่าวด่วนยังไงก็จะเอามากระซิบบอกกันแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ